สวัสดีครับพบกับรายการ ABM Channel ครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Cookie Run วันนี้นะฮะผมก็ได้เข้ามาดู เอ้ย มันอัพ episode ใหม่แล้วนี่หว่า ก็เลยเออมาลองเล่นดูนะฮะ แต่วันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่นนะฮะ นี่ฮะดูเพจผมเก้าร้อย คือสมบัติผมนี่ ขนนกนางฟ้าผมจะวิวัฒนาการนะฮะ ของอะไรผมก็ครบแล้วเราจะมาลองวิวัฒนาการเฉยๆนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไง ใช้เก้าสิบเก้าเพชรนะฮะ หนึ่ง สอง สามโอ้ยสุดยอด ได้รับพรด้วยนะฮะ มา เราจะมาลองใช้สมบัติใหม่กันดู ว่ามันจะดึงดูดแค่ไหน เออ เพิ่มความเร็ว ไม่รู้เพิ่มไปทำไมอ่ะ ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่น เพิ่งเคยเล่นไปครั้งเดียวเองอ่ะ ไปทดลองเล่นดูนะฮะ ไปได้ไกลมาก เราต้องใช้ตัวที่ช่วยเพิ่มความเร็ว ตัวไหนดี ตัวไหนดี ตัวไหนดีอ่ะ อืมตัวไหนดี ตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้แหละ แป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับ เราก็มาต่อกันเลย นี่ เราจะไม่ใช้วิ่งผลัด เราจะไม่ใช้ได้เลยฮะ เราจะเล่นแบบเพียวๆ นี่ฮะ ผม เอ่อ ได้ตังมาเยอะมาก ได้ไปเชิญเพื่อนมาฮะ ไปเชิญเพื่อน เชิญได้แค่เนี้ย ได้ตังมา ผมจะมา อัพ อัพอันนี้ อัพ โอ้ แป๊บเดียวจะหมดแล้ว อัพอันนี้บ้าง bonus time bonus time นี่ไม่ค่อยได้อัพเลย ตังหมดแล้ว อะไรจะหมดเร็วขนาดนั้นเนี่ย โห จากแสนกว่า แป๊บเดียวหมด ไม่เป็นไรฮะ เราไปเริ่มกัน กำลัง อ่ะ อ่านไม่ทันเลย โอ้ จะ จะรอดถึงด่านไหนเนี่ย อู้ เออ น่าจะมาอัปเกรดตัวนี้เนาะ ตัวนี้น่า น่าจะทำคะแนนได้ดีนะฮะ เพราะว่ามันปล่อยไอเนี่ย ปล่อยเยลลี่มาเยอะเลย ถ้าขีดบนหัวเต็มก็จะปล่อยเยลลี่ออกมานะฮะ เยลลี่ เยลลี่ วู้ โอ้โห คะแนนพุ่งพรวด โอ้ ทำไมกระตุก ใจเย็นๆสิ อย่าเพิ่งกระตุกนะ ไปเร็ว โอเค ถึงหัวใจแล้ว อ่า ถึงด่านสี่ไหมเอ่ย ถึงด่านสี่ไหมเอ่ย โอ้ วู้ อ่า ปึ๊บ อ๋อ มันจะมีเกจบนหัว มัน มันไม่ใช่ครั้งเดียวเต็มนี่หว่า มันต้องหลายครั้ง ไม่รู้กี่ครั้ง ยังไม่ได้ศึกษามานะฮะ เปิดมาก็แคสเลย อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้ศึกษาเท่าไหร่ เกือบชนแล้วเนี่ยนะ โอ้โห ถึงด่านสี่ด้วยแหละ ยอด นาฬิกา อุ้ย ไปยาวๆไป อ้าว อุ้ย ฟื้นคืนชีพหนึ่งครั้ง เยี่ยม อ้าว ฟื้นอีก ฟื้นอีก อ๋อ โอ้โห สามสิบเจ็ดล้าน นี่ขนาดไม่ใช้วิ่งผลัดนะฮะ โอ้โห ยังได้เยอะขนาดนี้ ถ้าใช้ของนี่จะไม่แบบ อื้อหือ ห้าสิบล้านเลยเหรอ โอ้โห ได้เพชรใหม่แล้วฮะ ตอนนี้รู้สึกรวยเพชรมาก โอ้โห โอ้โห รับยาวๆ รับยาวๆเลย โอ้โห เรียกครั้งเดียว <laughs> นี่แค่เล่นครั้งเดียว มาเรามาเปิดสมบัติอีกสักอันนึง อีกสักอันหนึ่ง ผมจะให้ไอ้นี่มันเหมือนกัน เอ่อ ไอ้กล่องนี้ ฟึบ ของดีไหม โอ้ กำลังจะดีใจเลย โอ้โห ได้อีกแล้ว อืม โอเคนะฮะ สำหรับวันนี้ ผมก็ต้องขอตัวและหัวลาไปก่อนนะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย